นี่นะครับ ฝั่งที่ยังไม่ได้เช็ด เดี๋ยวถ้ายังไงเรามาเช็ดไปด้วยกันเลยนะครับ
Okay. Yeah.
นี่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ตนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปทำน้ำยาเคลือบเงารถนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ
Okay.
เราไปดูวิธีทำน้ำยาเคลือบเงารถด้วยกันเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับโอเคครับพี่ๆเพื่อนๆครับผมเราก็จะมาทำน้ำยาเคลือบเงารถด้วยกันเลยนะครับนี่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเราก็เตรียมขวดที่มีหัวฉีดไว้นะครับ ผมก็เป็นขวดโค้กนะครับ แล้วก็เป็นหัวฉีดสเปรย์ฉีดผ้าก็ได้นะครับ ผมแล้วก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมที่อยู่ใกล้บ้านเรานะครับ นี่นะครับที่เราสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็มี baby oil นะครับผม baby oil เป็นน้ำใสๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีช้อนตวงนะครับ ผมแล้วก็มีกรรไกรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปทำด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาเปิดฝาขวดออกนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มลงก่อนนะครับ ผมทำการตัดน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะครับ แล้วเราก็ตวงใส่ช้อนนะครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับหนึ่งช้อนนะครับ สี่ช้อนนะครับ โอเคครับผมต่อมานะครับ ผมเราก็จะใส่น้ำมันออยล์ลงไปนะครับ นี่นะครับ น้ำมันออยล์ของเรานะครับ ใส่ไปสองช้อนนะครับสองส่วนหนึ่งนะครับ เราใส่สี่ช้อนเราก็ใส่สองช้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเขย่าด้วยกันนะครับ เราก็ทำการปิดฝาขวดนะครับ แน่นๆนะครับผม เขย่าเลยนะครับ นี่นะครับ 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 พอเราเขย่าเสร็จแล้วนะครับผม น้ำมันก็จะเข้มข้นอยู่นะครับ ให้เราผสมน้ำลงไปนะครับผม น้ำลงไปสี่ช้อนนะครับ เราก็เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าไงเราจะเทน้ำลงไปสี่ช้อนโต๊ะนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้น้ำยาเคลือบเงารถนะครับผมเราก็ทำการเขย่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เขย่าเลยนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับน้ำยาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าน้ำยาเคลือบเงาของเราจะ เงางามวิบวับจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ
A few moments later.
โอเคนี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมเราก็จะมาทดสอบน้ำยาเคลือบเงารถของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับน้ำยาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาทดสอบด้วยกันเลยนะครับ ก็ฉีดลงไปเลยนะครับผม ทำการเช็ดเป็นวงกลมนะครับ น้ำมันออยล์ของเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งก่อนนะครับผม ก็ฉีดไปอีกนะครับ เช็ดเป็นวงกลมนะครับผมรอให้มันแห้งแล้วเราก็จะมาเช็ดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ก็จะถนอมสีรถด้วยนะครับผมแล้วก็น้ำมันออยล์ก็จะถนอมสีรถด้วยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเช็ดแล้วนะครับผมฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาผ้าเทปมา แปะให้ เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับเราก็จะปะผ้าเทปแปะผ้าเทปให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าสีมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผมนี่นะครับฝั่งที่เช็ดแล้วนะครับกับฝั่งที่ยังไม่เช็ดนะครับ ฝั่งที่เช็ดแล้วมันก็จะเป็นเงาดำๆนะครับผมนี่นะครับ เงาวับเลยนะครับแล้วก็ฝั่งที่ยังไม่เช็ดก็จะเป็น เงาปกตินะครับผมนี่นะครับฝั่งที่เช็ดแล้วก็จะเป็นเงาๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไงเรามาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะเงาวับจริงหรือเปล่านะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมมันแห้งแล้วนะครับผ่านไปสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับให้มันแห้งแล้วก็มาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เช็ดเป็นวงกลมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็เช็ดเป็นวงกลมนะครับ โอเคครับผมเราเปรียบเทียบได้เลยนะครับผมนี่นะครับฝั่งที่ยังไม่ได้เช็ดนะครับก็จะเป็นสีที่ยังไม่เงา มาดูฝั่งที่สีเช็ดนะครับผมเงาวับเลยนะครับ นี่นะครับ เงาวับเลยนะครับผม นี่นะครับฝั่งที่ยังไม่ได้เช็ดเดี๋ยวถ้ายังไงเรามาเช็ดไปด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับ วิธีพับผ้านะครับผมแล้วก็พับให้มัน เก็บตะเข็บนะครับผมเผื่อว่ามันจะไม่ทำรอยขนแมวที่บนสีรถของเรานะครับเก็บตะเข็บไว้แบบนี้นะครับแล้วก็พับแบบนี้นะครับ พอเราเช็ดก็จะไม่มีตะเข็บนะครับผม นี่นะครับ อย่าให้มีตะเข็บนะครับผมถ้าเราเช็ดแล้วมันจะมีขนแมวนะครับ นี่เลยเราก็ถูแบบเป็นวงกลมนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมจากนั้นนะครับผมเราทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับให้มันแห้งก่อนนะครับผมก็จะลอกอันนี้ออกนะครับ เผื่อว่าจะได้เช็ดไปด้วยกันเลยนะครับโอเคครับผมนี่นะครับเราก็ผ่านไปสักสามนาทีห้านาทีนะครับผมเราก็ มาขัดอีกรอบนึงนะครับพอน้ำยาเราแห้งเราก็ขัดอีกรอบนึงเผื่อว่าขัดให้มันขึ้นเงานะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
รอบนี้นะครับ
มันยอดมาก
นี่นะครับ ว้าวนะครับผมนี่นะครับ ความเงานะครับผมก็ กลับมาปุ๊บปั๊บอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากเมื่อกี้นี่เป็นสีซีดๆไปนะครับ ถ้าใครมีเครื่องขัดก็ขัดนะครับผม โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมขัดให้แห้งเลยนะครับหวังว่าน้ำยาตัวนี้นะครับผมจะช่วยเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้เยอะเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมขับรถดีมีน้ำใจใครไม่มีถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางของเราด้วยนะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ